เที่ยวแล้วได้อะไร หนึ่งคำถามแต่ล้านความคิด เพราะจุดมุ่งหมายในการเดินทางของแต่ละคนย่อมไม่เหมือนกัน บางคนมุ่งหน้าเพื่อให้ถึงปลายทาง โดยไม่สนใจข้างทางที่เดินผ่าน และบางคนก็ให้ความสำคัญกับข้างทาง จนเป้าหมายที่ตั้งไว้ผิดเพี้ยนไป แต่ถ้าเราใส่ใจทั้งสองอย่างเท่าๆกัน อย่างน้อย ลองเอาเท้าไปแตะพื้นที่ในฝันสักครั้ง ลองสัมผัสของจริงแบบที่จับต้องได้ คงจะได้คำตอบของคำถามนี้แน่นอน เราออกเดินทางกันแต่เช้า ใช้เวลาแค่หนึ่งอึดใจก็มาถึงจังหวัดนครนายก ที่บอกว่าใช้เวลาแค่หนึ่งอึดใจ ก็เพราะเราทั้งคู่มีเรื่องราวมากมายพูดคุยกัน และถือโอกาสวางแผนเพื่อเดินตามความฝันของเราทั้งสองคน ผ่านจากตัวเมืองจังหวัดนครนายก เรามุ่งหน้าไปที่น้ำตกนางรอง เพื่อเติมความฝันของเราให้เต็ม เพราะความทรงจำจากวัยเยาว์จะถูกรื้อฟื้นอีกครั้งในทริปนี้ เราไปเล่นน้ำตกกันมา
ใช
น้ำตก่นางรอง ซึ่งก็สนุกเนาะแบบน้ำเย็น
ใช่เพราะว่าที่นี่ถือว่าน้ำไม่น้อยนะก็เหมือนมาเรื่อยๆมีแบบเหมือนมีตลอดทั้งปีแต่แล้วแต่ว่าช่วงช่วงฤดูไหนเท่านั้นเองว่าน้ำจะมามากมา
ไม่น้อย ใช่ ฤดูร้อนก็อาจจะน้อยหน่อย
อะไรอย่างนี้
และที่สำคัญที่นี่มีปลาตัวเล็กๆมาต่อเท้าด้วย
ใช่อันนี้ข้อดีนะคะเพราะธรรมดาเราต้องไปเสียแบบครึ่งชั่วโมงร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยแต่อันนี้แค่เอาเท้าจุ่มมาถึงก็มีบริการมาจึ๊ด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 ให้เลย
สนุกอืม สปาปลา
เพลินไหม
อืมเพลินดี
เออดีนะไม่ต้องไปเสียตังค์แบบนั่งในตู้
ใช่ ก็คือดีนะ อยู่ใกล้กรุงเทพด้วยน้ำตกนางรอง ขับรถมาแป๊บเดียว
นครนายกใกล้ๆ
ใช่
ความจริงที่นี่ก็โอเคนะเพราะว่าเคยมาตอนเด็กๆอะหมายว่า
อืม
ที่นี่คือเขาเหมือนมีน้ำตลอดปีอะ
ใช่
เออแล้วก็แบบว่าไม่ไม่ค่อยมีช่วงแล้งเท่าไหร่อะไรเงี้ย
มาสะดวก มีน้ำให้เล่นตลอดปี แถมมีปลาให้ เขาเรียกว่าอะไรอะปลาพวงปลาต่อเท้า
ปลามาตอดตีนปลา ตอดเท้า
คือเท้าเรามันไม่ได้สกปรกใช่ปะที่มันมาต่อตอดกันอะ
ไม่หรอกมันก็อารมณ์เหมือน เราหย่อนอะไรไปมันก็คงตอดหมดปะ
อืมมันคิดว่าเท้าเราเป็นของกินอย่างเงี้ยเหรอมาต่อตอด
หย่อนขนมปังก็ตอด งั้นเราตอดทั้งตัวปะให้เขาตอด
อย่าเลย
เฮ้ยเพลิน
มันก็จะกระจี้นิดดีนะ แต่มันก็หนุกดีอะ
มันก็ดีนะแต่ตอนนี้เธอแย่งปลาเราอะ
จริงเหรอ แค่สี่ตัวเอง
มันไม่มา ไม่มาแล้วอะ
ถ้าพูดถึงสัตว์ที่เราเจอก็คือปลาใช่ไหมพูดถึงโดยรวมก็คือถือว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์เหมือนกันนะ
ใช่ปลาเยอะ
เพราะว่า แบบปลาค่อนข้างเยอะมากแล้วก็พอพอไปนั่งปุ๊บมันก็เห็นเลยอะแล้วก็อีกอย่างน้ำใส
อืม
อืมที่ชอบที่สำหรับไม้ชอบ
ก็ถือว่าดีไง เพราะว่ามันก็อุดมสมบูรณ์จริง
อืม เวลาไปเที่ยวเราเห็นป้ายต่างๆที่เหมือนเตือนนักท่องเที่ยวมีความรู้สึกว่า อันนี้ความรู้สึกคือมีความรู้สึกเตือนไปก็เท่านั้นอะ
ๆมันอยู่ที่จิตสำนึกจริง
เพราะว่า ถูกรถทั้งรถอยู่จิตสำนึกของคนเพราะบางคนก็มักง่ายคิดว่าแบบเดี๋ยวก็มีเจ้าหน้าที่มาเก็บแหละอะไรเงี้ย
ๆอืม
เพราะ
แต่หมายว่าดีนะตมันดีตรงที่ว่าเออเขาจะสะเขาจะบอกเราว่าตรงไหนเป็นจุดทิ้งขยะเอออะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือว่าถือว่าดีเพราะว่าอย่างเราอย่างเงี้ยเวลากินหรืออะไรเสร็จอะเราจะได้ทิ้งตรงจุดนั้นได้แต่ป้ายที่เขาบังคับประมาณว่าเอออย่าทิ้งเรี่ยราดตรงนั้นตรงนี้นะอันเนี้ยมันอยู่ที่
ถูก อยู่ที่คนบางคนก็ก็ทำตามบางคนก็ไม่มันก็แล้วอยู่ที่คนส่วนมาก
จิตสำนึกของเราจริงๆค่ะ อืม
ฝนตกหนัก อดเลย
นั่นอดียังมีอีกตั้งหลายที่ให้ไปเที่ยวเนี่ย
อืมที่เราอยากทำหลายๆอย่างเลยนะเราอยากล่องแก่ง
อืม
เราอยากขับ เอ ที วี เพราะว่าที่นี่ได้ขับ
ใช่
เอ ที วี แบบ ไปให้อาหาร
ลุยๆเนาะ
กวางอ่ะอืม
อืมน่าหนุกอะ
แต่ก็
แต่ก็ยังดีใช่ไหมที่วันนี้เราได้เล่นน้ำตกกันได้เอาเท้าแช่ให้ปลาตอด
เออใช่ ถูก
หนุกดีอะ
แต่ตอนเนี้ย เราต้องติดอยู่ในรถก่อน
ใช่ฝนตก ลงจากเขาตอนนี้ก็คงอันตรายอะเนาะ
ตอนนี้ต้องรอให้ฝนซาก่อนนะแล้วเราค่อยลงจากเขาเพราะว่ามันอันตราย
โอเค งั้นเรามาฟังเพลงกันดีกว่า
อืมเปิดเลย ยาวอ่ะ
The plan is no plan ทุกการเดินทางต้องมีการวางแผน แต่ถ้าจุดหมายที่ตั้งไว้ต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ตรงหน้า ก็ถือว่าเป็นโชคชะตาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีเรื่องดีๆซ่อนอยู่ เพราะบนจุดยอดสุดของเขื่อนขุนด่านปราการชล มีความสวยงามของธรรมชาติซ่อนอยู่ และไม่บ่อยครั้งที่ทุกคนจะได้เห็นภาพนี้ ทีแรกนะคะ พอฝนตกเราสองคนก็คิดว่าแบบจะเฟลแล้วอะคือทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว แต่จริงๆแล้วแบบฝนตกมันก็ดีค่ะ
อืม
เพราะว่าเราขึ้นมานั่งชมวิวบนเขื่อนแล้วเราก็ได้เห็นหมอกด้วยไหมเนอะ
อืม
สวยมากแบบมากันแบบเยอะๆเนอะตอนแรกนึกว่าควันไฟ คือสวยมากแบบเหมือนในหนังอะ
คือขึ้นเยอะมาก ใช่ถ้าของมายอะค่ะตอนแรกก็คิดเหมือนกันที่แบบเออคง ตอนแรกอยากล่องแก่งไม่เคยล่องสุดท้ายก็ไม่ได้ล่อง
อืม
เพราะว่าฝนตกก็ต้องอยู่เฉยๆแต่พออยู่เฉยๆปุ๊บ คือ สิ่งที่เห็นตอนแรกก็ บรรยากาศที่มันดูโอเคขึ้นนะเพราะมันไม่ไม่มีแดดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเห็นอยู่ดีๆก็เป็นแบบควันหมอกขึ้นมาจากข้างหลังขึ้นมาแบบ พร้อมกันทีเดียวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตกใจมากแล้วก็รีบวิ่งเข้ามาหากันเหมือนไม่เคยเห็นก็ไม่เคยเห็นจริงๆ
ใช่ถ่ายรูปกันเต็มเลย
เออใช่ก็เลยมีความรู้สึกว่า ได้มาเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะสบายตามาก
ใช่
สบายใจด้วย
ก็ไม่คิดเนอะว่ามันจะอยู่ใกล้กรุงเทพขนาดนี้ที่นี่
ถูก
ลอง-เท้า-แตะในความหมายของใหม่นะคะ ก็คือ การที่เราเนี่ยพาตัวเองไปสัมผัสที่ใหม่ๆ ที่เรายังไม่เคยไป ก็คือเหมือนได้เอาเท้าไปแตะที่นั่นที่นี่ แล้วเราก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมา รู้สึกว่ามันเป็นกำไรของชีวิตเราค่ะ ที่ควรต้องไขว่คว้าไว้ก่อนที่ยังมีโอกาสอยู่
ก็นิยามคำว่าลอง-เท้าแตะของไม้ก็คือการที่เราเอาเท้าเข้าไปแตะในที่ต่างๆไม่ใช่แค่เท้าอย่างเดียวต้องเอาตัวเอาใจเอาทุกอย่าง
อืม
ให้เอาไปสัมผัสกับบรรยากาศทุกๆที่ที่ได้เราที่ได้เที่ยวเพราะทุกที่ต่างมีความหมายในตัวของเขาเอง่
ใช
ใช่อย่างที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่อยู่ใกล้กรุงเทพแล้วโดยปกติเราก็คงไม่มาเที่ยวกันหรอกแต่พอเรามาปุ๊บเราก็แบบอ๋อได้เห็นอีกมุมนึงนะที่ไม่ได้เห็นแบบมีแต่แค่ตึกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
บางครั้งเราก็ต้องเรียนรู้เพื่อเข้าใจ รับรู้เพื่อต่อยอด เปิดหัวใจ ท่องเที่ยวเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ เพราะเราอยากให้คุณเห็นอย่างที่เราเห็น และเชื่ออย่างที่เราเชื่อ